สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาขอนำเสนอรายการสถานการณ์น้ำในเขตสํานักงานชนประธานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภยัยหรือสถานการณ์ภายแรงและสถานการณ์ฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตสํานักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชนประธานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่20พฤศจิกายน2567จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่21พฤศจิกายน2567จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.04ม mm, ิลิเมตรตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อําอำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดจโสโทรมี9อําอำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอำนาจ,จเจริญมี7อ็ดอำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่1อําอำเภอปริมาณฝนสูงสุด0.2มิม mm, ที่อำเภอเมืองอำนาจ,จเจริญจังหวัดมุกดาหารมี7อําอเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีม12อําเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณ์น้ำภาพรวมสำนักงานชนประธานที่7ประจำวันที่21พฤศจิกายน2567ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่7ตั้งแต่1มกราคม2567ถึงปัจจุบัน1678.1มมแหล่งน้ําต้นทุนรวม2296.61ล้านลูกบาทเมตรแหล่งน้ําเก็บกักที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม739.12ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น91.06%เขื่อนซิรินทรมีความจุปัจจุบัน1557.49ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น79.2%อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่านในเขตสำนักงานชนประธานที่7 1แม่น้ำโขงมีระดับน้ำลดลง2แม่น้ำฉีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น3แม่น้ำมูลมีระดับน้ำลดลง <ST AN CO> ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสําหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชนประธานที่7หรือกรมชนรัทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนรัทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชนรัฐาน1460สําหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนส่วนบริหารจาัดก,การน้ำและบำรุงรักษารายงาน